ก็สวัสดีนะครับสำหรับคลิปนี้นะจะเป็นการมา รีวิวหนังสือการ์ตูนกันอีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้ก็จะเป็นคิวของหนังสือการ์ตูน เอ่อเรื่อง sensor นะครับ sensor นี่เป็น หนังสือการ์ตูนผลงานของอาจารย์อิโต้จุนจินะครับหรือจุนจิอิโต้ก็ได้นะครับผมชอบเรียกว่าจุนจิอิโต้นะ อันนี้ก็เช่นเดิมนะเป็นลิขสิทธิ์ของเจ้าเดิมก็คือ luckpim นะครับ อันนี้ผมก็ เพิ่ง ซื้อมานะครับก็เพิ่งอ่านจบไปเมื่อวานเนี่ยอันนี้ผมซื้อมาตั้งแต่งานไปตอนไปงานหนังสือนะก็คือ งานสัปดาห์หนังสือแห่งชาตินะครับแล้วก็เพิ่งได้เปิด อ่านทั้งหมดเมื่อวานเนี่ยวันนี้ก็เลยจะมารีวิวทั้งตัวรูปเล่มแล้วก็ทางด้านเนื้อหาด้วยนะครับอ่า อันนี้ก็จะมาพูดกันที่เรื่องของ รูปเล่มก่อนนะฮะด้านนอกด้านนอกด้านในนะเป็นยังไงกันนะครับสำหรับ sensor นะครับเล่มนี้นะฮะนี่อันนี้ให้ดูด้านหน้านะครับ ตัวหนังสือจะ มีกล่องนะเป็นกล่องสวมแบบนี้นี่ อ่าอันนี้ก็จะเป็น ด้านหน้านะครับก็จะเป็นนี่ ตัว กล่องเนี่ยเขาก็จะมีลวดลายนะครับเป็นลายนี่เป็นเหมือนผู้หญิงนะแล้วก็มีผม เป็นสี ทองทองนะซึ่งตัว กล่องเนี่ยจะบอกว่าเขาไม่ได้ทำมาเป็นเรียบๆเฉยๆนะฮะเขาจะมีความเป็น texture นะเป็นเป็นแบบว่า เป็นผิวมันๆเนี่ย มีทั้งความมันแล้วก็ความด้าน มันก็ว่าตรงไหนที่เขาอยากให้มันเด่นให้มันเป็น layer มันก็จะเป็นความ เงาๆขึ้นมานะครับ นี่อย่างเส้นผมเนี่ยหรือว่าตัว ชื่อเรื่องนะฮะแล้วก็ตัวพื้นดำๆเนี่ยดูเหมือนรอยเลอะๆนะฮะแต่ถ้าใคร ใครอ่านเอ่อเนื้อหาในเรื่องจะรู้ว่าไอ้พวกเนี้ยไอ้เส้นๆพวกเนี้ยมันคือ อะไรนะครับ นี่อันนี้ด้านหน้านะฮะอันนี้ด้านสันนะครับสันกล่องนะฮะก็จะมีโลโก้ luckpim นะแล้วก็ชื่อเรื่อง นี่ตัวของกล่องเนี่ยด้านหน้ากับด้านสันด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นเป็นเนื้อเดียวกันนะมันเป็นภาพเดียวกันนะครับ นี่อันนี้เป็นเหมือนเงาคนเลยแฮะ นี่ด้านบนนะครับ นี่ด้านบนกล่อง ก็จะเป็นชื่อเรื่องเหมือนกันนะครับ นี่ด้านล่างนะฮะ นี่สองพันสิบเก้านะฮะ ตัวนี้นี่เขาเอามาพิมพ์รวมเล่มกันในแบบฉบับญี่ปุ่นเนี่ยน่าจะประมาณปีสองพันสิบเก้านะครับ ส่วนบ้านเรานี่ก็เป็นคือปีนี้นะฮะสองพันยี่สิบก็เป็นฉบับ ลิขสิทธิ์นะฮะ นี่แล้วก็มาดู ตัวกล่องกันนะครับนี่คือความหนาของกล่องนะฮะกล่องก็เป็นกล่องกระดาษแข็งๆนะครับก็ดู แข็งแรงดีนะฮะ นี่ นี่มาดูกันที่ ตัวหนังสือบ้างนะครับ นี่ตัวหนังสือก็ถือว่า อืมดูบ้าง ปกสวยนะครับนี่จะดูจะเห็นว่าตัวปกของกล่องสวมเนี่ยแจ็คเก็ตสวมเนี่ย เขาก็จะเอาไอ้ผู้หญิงคนนี้แหละมาไว้แล้วก็นี่ทำตัดให้มันเหลือแต่ผม คือมันเหลือแค่สีโทนสีแค่สีเหลืองกับสีดำนะฮะ นี่ sensor นะครับนี่โลโก้ luckpim นะก็มีหน้า ผู้หญิงหลอนๆอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้ถ้าขึ้นปกแบบนี้น่าจะเป็นตัวเอกแน่นอนนะฮะ นี่อันนี้เป็นด้านสันนะครับ นี่อันนี้เป็นด้านหลัง อันนี้เป็นพระเอกของเรานะฮะอันนี้มีแมวด้วยนะครับ นี่อาจารย์ก็ชอบแมวนะก็เลยมีแมว ตรงนี้จะบอกไว้ว่าเป็นกระดาษอะไรนะฮะนี่ Eye Care Paper นะครับเป็นกระดาษ มาตรฐานและก็เรียกเรียกว่าเป็นมาตรฐานของ luckpim เลยก็ได้นะครับ อืมเห็นทุกเล่มก็ใช้แบบนี้หมดนะซึ่งอันนี้ผมชอบนะครับ เขาใช้กระดาษแบบนี้แล้วราคาเขาก็ ไม่ได้ เอ่อราคามันก็ถือว่าสูงอะสำหรับพ็อกเก็ตบุ๊กสมัยนี้แต่ว่า มันก็ค่ายอื่นก็เป็นแบบนี้แต่ว่าราคาประมาณนี้แต่ไม่ได้ใช้กระดาษแบบนี้นะ นี่มาพูดกันเรื่องที่ปกต่อนะครับ ตัวปกเนี่ยเขาก็เหมือนกันนะฮะมีมีแบบเป็นการ แบ่ง layer ของของตัวเนี่ย ของตัวกระดาษเนี่ยบนปกเนี่ยก็จะมีส่วนที่เป็นเงาเงานะครับนี่ แล้วก็เป็นส่วนที่เป็นด้านๆนี่ background ก็จะเป็นด้านๆแบบนี้ส่วนตัวที่เป็นเนี่ย ผู้หญิงเนี่ยมันก็จะเคลือบเงาไว้นะครับ นี่ด้านหลังก็เหมือนกันนะ มีทั้งส่วนที่เป็นเงาแล้วก็ ส่วนที่เป็นด้านนะครับอันนี้ผมผมชอบนะครับมันจับแล้วมันดูมีมีอะไรดีเออเหมือนกล่องเลยเห็นไหม ดูมี texture นะครับนะ นี่ แล้วก็เปิดมานะให้ดู แจ็คเก็ตดึงแจ็คเก็ตออกเลยนี่มันจะเป็นภาพภาพเดียวกันเลยนะครับเป็นภาพแบบ เล่าเรื่องราวในเรื่องได้เลยนี่ จะเป็นตัวละครหรือ สิ่งที่เกิดขึ้นในเรื่องนะจะมาอยู่ปกนี้เลยนะ อืม ให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ เนี่ยแล้วก็มาดูด้านในนะปกด้านในนี่เขาก็จะเป็น นี่เป็นอะไรเนี่ยเหมือนตัวอสุจิเลยนะแต่ไม่ใช่นะครับมันเป็น ในในเรื่องมันจะเป็นเส้นผมอ่ะอืมเป็นเหมือนเส้นผมเส้นขนที่ระเบิดออกมาจากภูเขาไฟนะครับ นี่เปิดมาด้านในนี่ ดูในกล้องผมนี่มันมืดนะมันอาจจะเหมือนสีดำๆนะครับ แต่ความจริงมันไม่ใช่นะนี่ผมเพิ่มแสงนิดนึงเนี่ย มันก็จะเป็นตัวไอ้ที่ผมบอกอ่ะเป็นใยๆเนี่ย เหมือนหน้าปกเนี่ย เหมือนกันนะครับนี่อันนี้อันนี้ยิ่งชัดเลยฮะ และอย่างนึงก็คือตัว ปกที่เป็นดำๆเนี่ย เขาติดกาวไว้เลยนะครับกับตัวปกปกที่เป็นอย่างนี้ปกด้านนอกเนี่ย เออเห็นปะเขาติดกาวไว้ตรงแค่ตรงนี้เลย อันนี้ผมคิดว่าไม่น่าจะเป็นความผิดพลาดนะเขาน่าเขาน่าจะตั้งใจ ด้านในก็ไม่มีอะไรนะเนี่ยเขาติดกาวไว้แค่ตรงนี้ อันนี้ก็เปิดอ่านแบบญี่ปุ่นนะเนี่ยต้องเปิดด้านนี้ อ่า นี่ครับ อิโต้จุนจิ sensor แหมกระดาษผมชอบเอ่อซื้อการ์ตูนมาเนี่ยผมชอบดมกระดาษนะกระดาษมันหอมดี ก็จะมีทั้งหมด เจ็ด ตอนนะครับ เป็นซีรีส์เดียวกันหมดนะฮะ เอ่อก็คือเล่าเรื่องราวเดียวกันหมดไม่มีตอนเสริมหรือตอนเพิ่มอะไรนะครับแล้วก็ไม่มีหน้าสีนะฮะ นี่ เนื้อเรื่องเนี่ยเขาเอ่อ พูดถึง ตัว ที่ผมบอกแหละว่า มันเกี่ยวข้องกับ ภูเขาไฟที่มันระเบิดมาแล้วมันก็มี เส้นขนพวกนี้ออกมาแล้วมันก็ เป็นเอ่อเหมือนเป็นกิมมิกอะแกนหลักของเรื่องครับผ่าน ผู้หญิงคนหนึ่งที่ที่รับเอาพลังจากพวก สิ่งพวกนี้มาฮะแล้วก็ เป็นเหมือนเป็นศูนย์กลางของเรื่องนะฮะตัวผู้หญิงเนี่ยที่อยู่บนหน้าปกเนี่ยก็คือนางเอก ผมก็จำชื่อไม่ได้ละ นี่ผมก็เปิดผ่านๆนะครับเนี่ยตัวนางเอก แต่ในเรื่องเนี่ยเราจะ เล่าผ่านมุมมองของตัว ละครตัวหนึ่งก็คือก็เป็นพระเอกแหละครับก็คือตัวเนี้ยพระเอกก็เป็นนักข่าวเขาก็จะตาไปตามสืบเรื่องของนางเอกกับเรื่องลึกลับที่มันเกิดขึ้นนะครับกับตัวไอ้ เส้นใยที่มันมาจากภูเขาไฟเนี่ยมันมีพลังงานบางอย่างที่มันเชื่อมต่อกับพวก จักรวาลอะไรแบบนี้ครับทำให้คนเห็นภาพนิมิตหรือ เอ่อเป็นเกี่ยวกับเหมือนกับเขามีเกี่ยวกับศาสนาเป็นลัทธิอะไรแบบนี้ด้วยนะครับ ซึ่งเอ่อผมอ่านจบแล้วนะก็อันนี้เนื้อเรื่องย่อๆนะครับที่ผมจะเล่าให้ฟัง เป็นประมาณนี้แหละครับ ปึ๊บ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 เนี่ยเดี๋ยวจะสปอยฮะก็เลยต้องเปิดเปิดเร็วๆแต่นี่ ท้ายเรื่องเขาก็จะมีเอ่อเป็น บท บทลงท้ายนะของอาจารย์คนแต่งและคนวาดนะคืออิโต้จุนจิเนี่ย เขาจะบอกไว้ว่า มันเป็นอะไรยังไงนะครับก็ไปหาอ่านเอานะฮะ นี่อันนี้ก็ผลงานของอิโต้จุนจินะครับที่luckpim ทำออกมานะฮะ จริงๆมันมีนอกเหนือจากนี้นะครับไม่ได้มีแค่นี้ อันนี้ที่เห็นก็จะเป็น luckpim นี่ luckpim น่าจะทำมาหมดแล้วแหละ พวกคลังสยองนะครับแล้วก็ สูญสิ้นความเป็นคนอันนี้เป็น สองอันเนี้ย luckpim ก็เพิ่งออกมาเหมือนกันนะผมซื้อมาแล้วนะครับสำหรับรวม รวมคลังสยองเนี่ยผมมีละสองเล่ม เดี๋ยวว่างจะมาทำรีวิวนะฮะ ส่วนเล่มนี้เนี่ยผมก็เพิ่งจะรีวิวไปนะก็คือไอ้อาร์ตบุ๊กโลกาวิปลาสตัวนี้ก็เคยรีวิวแล้วนะฮะคือเจาะลึกอิโต้จุนจินะครับ อืม ตัวกระดาษเนี่ยก็อย่างที่บอกนะถ้าใครเคยอ่าน luckpim แล้วจะรู้นะครับว่ากระดาษ กระดาษเนื้อดีนะครับอืมเนื้อดีเนื้อดี ส่วนราคานี่เอ่อผม ได้มานะฮะที่ สามร้อยห้าสิบ นะครับ ก็คือเป็นชุดที่มี กล่องเป็นเป็น box set อย่างนี้เลยนะครับ เป็น box set มาอย่างนี้เลยนะ ไม่มี เล่มแยกนะฮะ ณ ตอนนี้นะครับยังไม่มีเล่มแยก เป็นเป็น box set อย่างนี้ สามร้อยห้าสิบ นะครับ แต่ตัว ตัวหนังสืออย่างเดียวเนี่ยดันเขียนราคาว่า สองร้อยยี่สิบห้า ครับ นั่นเท่ากับว่า ไอตัวกล่องเนี่ย มีมูลค่าถึงร้อย ร้อยกว่าบาทเลยนะครับ อืม อันนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวมาสรุปเลยดีกว่านะครับว่ามันน่าเก็บสะสมไหมอะไรยังไงเนี่ยก็ขอ พูดที่ เนื้อหาก่อนละกันนะเนื้อหาเนี่ยตัว ชุด เอ่อ sensor เนี่ยเรื่อง sensor ซีรีส์ sensor ของจุนจิอิโต้ล่าสุดนะต้องบอกว่าล่าสุดดีกว่านะที่ผมรู้นะครับ เนื้อหาเนี่ยจะบอกว่ามันเป็นมีทั้งความสยองขวัญนะครับแล้วก็เป็นไซไฟแฟนตาซีนะครับแล้วก็เกี่ยวข้องกับพวก ลัทธิศาสนาอะไรแบบนี้ด้วยนะครับ แล้ว ถามว่ามันสนุกไหมสำหรับผมเนี่ย มันสนุกครับแต่ว่าถ้าจะให้เทียบกับผลงานที่ มันผ่านมาของอาจารย์เนี่ย ก็คือเรื่องนี้มันจะดูชิวๆกว่านะดูได้อ่านได้เรื่อยๆนะครับอ่านจบง่ายเข้าใจง่ายนะครับ ก็ไม่ได้หวือหวาอะไรแล้วก็อาจจะสู้งานเก่าๆของแกไม่ได้นะครับแต่สำหรับแฟนๆนะยังไงก็ต้องอ่านนะอันนี้ผมบอกเลย แฟนๆยังไงห้ามพลาดอยู่แล้วเพราะว่าแกไม่ได้มีผลงานออกมาเป็นซีรีส์เหมือนคนเขียนวันพีซหรือดราก้อนบอลอะไรแบบเนี้ยคือมีให้อ่านยาวๆอะไรแบบนี้นะแกจะมีมาทยอยมาเรื่อยๆนะครับซึ่งอันนี้ก็ถือว่าถ้ามีให้อ่านเนี่ยก็คือ แฟนๆก็อ่านซะเถอะอะไรประมาณนี้นะครับ อืมเนื้อหานะครับ ก็ก็มีความสยองอยู่นะแต่อาจจะไม่เท่า เท่าเรื่องอื่นนะครับ แต่ถือว่าสนุกฮะสนุกมันมีประเด็นมีแง่คิดอะไรบางอย่าง เหมือนกันนะครับ แล้วก็ อย่างที่ผมจะพูดเลยคือลายเส้นนะครับผมไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่านะครับแต่ลายเส้นเขาเนี่ย มันมันเป็นการ์ตูนล่าสุดเนาะสองพันสิบแปด สองพันสิบเก้านี่แหละ ลายเส้นเนี่ยผมรู้สึกว่า เอ่อปกติเนี่ย ผมจะรู้สึกเลยว่าอาจารย์เขาจะใช้มือมือวาดทั้งหมดนะอันนี้เท่าที่ผมเข้าใจนะผมก็ไม่เคยดูการทำงานจริงๆแกหรอกแต่สำหรับงานชิ้นใหม่เนี่ยมันมีความดิบดิบแบบใช้มือวาดน้อยลงนะผมรู้สึกว่ามันมีการ ปรุงแต่งด้วยคอมพิวเตอร์ด้วยแน่ๆแหละอืม อย่างช่วงต้นๆเรื่องเนี่ยผมรู้สึกว่า ลายเส้นมันดูความเป็นเอ่อการ์ตูนสมัยใหม่ ขึ้นเลยนะครับเนี่ยดูความคมความมันมีเอฟเฟกต์มีอะไรแบบเนี้ยอืมผมก็ไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่นะครับ แต่รู้สึกว่าความดิบมันน้อยลงนะมันดูมีความ ความเป็นดิจิตอลเพิ่มขึ้นนะครับ อืม อันนี้ความรู้สึกผมนะฮะ อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับนี่ แต่แต่เรื่องความความดีไซน์ของเออ เออเอกลักษณ์ของแกเนี่ยคือดีไซน์ฉาก ธรรมดาหรือฉากที่มันไม่น่าจะมีอะไรให้มันสยองเนี่ยผมว่ายังเด็ดอยู่นะ อย่างฉากนี้เนี่ย ผมไม่บอกว่าอะไรนะแต่รู้สึกว่าหืม มันก็ว่าแล้วมันแบบว่า มันดูวิบมันดูมันดูแบบ เอออย่างเงี้ย เปิดให้อ่านแค่นี้ดีกว่าเดี๋ยวมันจะ spoil นะครับ เออผมว่ามันดู ดูหลอนดีอ่ะเออ อาจจะไม่เยอะนะฮะแต่รับรองว่า ไม่ผิดหวังนะครับ เออสำหรับ ในด้านเนื้อเรื่องนะฮะส่วนด้านเออ รูปเล่มนะครับรูปเล่มนี่ผม ผมชอบเลยดีกว่าผมชอบมากกว่าเนื้อเรื่องเลยเพราะว่าปกเนี่ยทั้งตัว แจ็คเก็ตเนี่ยตัวเอ่อกล่องสวมเนี่ยกล่องสวมก็สวยนะครับแล้วก็เขาทำมามีเป็นแบบลวดลาย texture นะเออมันดู ดูแบบ มันไม่ค่อยมีครับสำหรับหนังสือ การ์ตูนไทยที่มีแจ็คเก็ตสวมเนี่ยเท่าที่ผมนึกออกก็ต้องจะมีเออ โจโจ้หรือเปล่านะโจโจ้ไอโจโจเลียนเนี่ย เออ เอ้ยไม่ใช่โจโจเลียนนี่โจโจเนียมอ่าที่เป็นแจ็คเก็ตสวมของ เอ็น อี ดี เนี่ยอันนั้นผมก็ยังไม่ได้ซื้อทีเดี๋ยวรอมันออกเยอะๆก่อน แล้วก็ตัวด้านในเนี่ย ด้านนอกว่าสวยละดูเห็นแล้วแบบเฮ้ยมันมีความลึกลับตัวปกข้างในนี่ก็ยิ่งสวยเลยนะ ผมว่าสวยเลยแกว่าผู้หญิงสวยไปแล้ว อืม เห็นไหมดูแล้วกันนะว่าผมว่าสวยดีแล้วขนาดเล่มมันก็ดูแบบว่ามีความใหญ่กว่าตัว มังงะเอ่อพวกคลังสยองนะครับที่มันผ่านมาเนี่ยมันจะมีความยาวกว่าคลังสยองนะครับคลังสยองไม่อยู่ประมาณแค่นี้แล้วมั้งอืมผมก็ไม่ได้หยิบมาเทียบให้ดูนะครับ กระดาษโอเคนะครับ กระดาษทุกอย่างดีไซน์ เอ่อตัวหนังสือรุ่นเล่มเนี่ยสวยงามนะครับ อืมแล้วก็แต่ที่ทีเด็ดเลยคือราคานะครับราคานี่ค่อนข้างที่จะ ถือว่าแรงนะสำหรับหนังสือ เล่มเดียวเนี่ยแต่ถ้าเราเป็นเป็นเป็นเอ่อ แฟนพันธุ์แท้ ของอาจารย์ อิโต้จุนจิเนี่ยผมว่าเก็บ เก็บนะฮะต้องเก็บนะอันนี้ต้องบอกเลยว่าต้องเก็บแต่ถ้าใครอยากอ่านเฉยๆเนี่ยอันนี้ก็ แล้วแต่นะอาจจะไปลองหาทางอะไรอาจจะซื้อมาแล้วก็ อ่านจบแล้วก็ขายไปหรือ เอ่อ ยังไงก็แล้วแต่นะแต่เท่าที่ผมรู้เนี่ยก่อนที่จะมีฉบับลิขสิทธิ์เนี่ยมันมีฉบับ ที่เป็นเอ่อ pirate ก็คือไม่ถูกลิขสิทธิ์ก็คือเอ่อของสำนักพิมพ์ เอ็ม เค นะที่ก็ทำตัว เอ่อเรื่องนี้ออกมานะเรื่อง sensor เนี่ยรู้สึกว่า เอ็ม เค เนี่ยเขาจะใช้หน้าปกตัวนี้เลยเออแต่ไม่มีกล่องสวมไม่มีอะไรนะครับ ผมเคยเห็น ตอนนั้นก็ว่าจะซื้อด้วยแหละแต่ว่า เห็นเขาลิขสิทธิ์เขาจะทำเล่มนี้พอดีนะก็เลยรอลิขสิทธิ์ดีกว่านะครับ เออ ก็เห็นก็มีตัวนั้นด้วยนะแต่เรื่องคุณภาพเนี่ยผมคิดว่าด้อยกว่าแน่ๆนะคิดว่าน่าจะด้อยกว่าตัวของ ตัว luckpim แน่นอนนะอ่าแล้วก็อีกเรื่องนะคือการแปลนะก็คือแปลถ้าที่ผมอ่านนะแปล แปลดีนะครับแปลโอเคตามสไตล์มาตรฐานของ luckpim นะครับอืม ไม่มีอะไรตินะสำหรับตัวหนังสือแต่ส่วนเนื้อหาก็อย่างที่บอกนะมันอาจจะดู ธรรมดาไม่หวือหวานะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงคือเรื่องราคานะที่จะบอกว่าราคามันค่อนข้างที่จะ ถือว่าสูงนะถ้าเทียบกับ แค่มีกล่องสวมแล้วมันมีเพิ่มมาร้อยกว่าบาทอะไรแบบนี้แต่สำหรับผมไม่ติดอะไรนะครับของอะไรที่เป็นยูจิอิโต้นี่ผมเก็บหมดนะฮะอืมก็พยายามจะเก็บให้หมดนะเดี๋ยว มีตอนนี้มีที่รอก็จะทำรีวิวอยู่ก็มีพวก เล่มเก่าๆอย่างคลังสยองเนี่ยผมก็ซื้อมาครบสิบเอ็ดเล่มแล้วแล้วก็ ไอ้รวมฮิตคลังสยองอีกสองเล่มนะ แล้วก็มีอื่นๆอีกนะครับเดี๋ยวว่างๆก็จะมาทำเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะการรีวิวเนี่ยคงจะแค่นี้แหละถ้าเกิดผมพูดอะไรผิดพลาดไปนะก็ยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับใครที่ อยากสนับสนุนนะฮะก็ก็ขอให้ช่วยนะครับกด กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะก็จะจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ